Record
ละอาเอ้ย ละอายผู้ฟังลำเพลิน ละคันว่าน้องมักอายสิผิดภายบ้างหรือบ่ พี่ใจ เอ่ย ละยังเป็นโสดอยู่บ่น้อง หรือมีเมียเฟียอยู่บ้านแล้วบ่อาย แม่นไม่มา แล้วบ่อาย แม่นไม่มา นานวลหวนโอ้ยนอโอ้ยนอนั่นละนะนั่นละนะ อะไรต่อ
ทั่ว
เดี๋ยว อะไรต่อวะ ลืมเนื้อ
เอา
เกิดแล้วก็ลืมเนื้อ อย่างนอกบ่ดิ
ครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับผมพี่น้องครับ สำหรับคลิปฝากไว้ส่ำนี้แล้วกันนะครับผม
เกินเอาแต่เกินสิ
คือร้องคีย์ต่ำแท้ต้นฉบับมันต่ำจั่งซี้บ่
เอาอย่างนี้นะครับเด้อ
มันก็ไม่ต่ำนะ
บอ
ประมาณนี้นะครับผม
อยากฟังปายร้องเพลงคีย์สูงๆอ่ะ
บ๊ายบายนะครับ
มันน่าจะพุ่งได้กว่านี้นะเสียงเราพี่ว่า
โค้ชขวัญว่าไงครับ
ซ่าบ่ได้ดอกไอ้ฟุกเราร้องเพลงคือคนขี้คร้าน อีหลี
ขี้คร้านเนาะ
บอก
แม่งเจ๋งจังเลย
ของแท้ของแท้
พูดของจริงพูดของแท้
โอ้
เอา คือบ่ร้อง
หาย
เกินอย่างเดียวบ่
อุ้ยมันจำไม่ได
เอาเพลงใหม่เอาเพลงให้ม่เพลงนี้มันไป check sound แล้วมันมีแล้วซ้ำแล้ว
เอาเพลงที่จำได้ก็ได้
เพลงที่เกิดพร้อมเราน่ะสาวทอผ้าไหมอะไรแบบนี้ <laughs> เกิดว่าท่านเลย
สาวทอผ้าไหมเคยร้องอยู่นะ
เอาบ่เอาไอ้บอกไปตัวทีเป็นชื่อเรื่อง
อีหลี เคยเอาไปร้องอยู่
เอาเพลงอะไรเอาให้เลือกมาเพลงหนึ่ง เพลงหมอลำได้ไหม
หมอลำ มีเพลงหมอลำ
กับเท้าย่าโมเราก็ร้องแล้วจำเสียงเลี้ยงพ่อเราร้องหรือยัง
ร้องแล้ว
เออร้องแล้ว
ก็คลิปเดียวกันนั่นแหละ
อืม
เขียนฝันไว้ข้างฝา
เออเออ นี่เหรอ สุสานคนช้ำได้ไหม
ตอนนี้กำลัง โค้ชกำลังเลือกเพลงให้น้องอยู่
<laughs>
จักสิเอาเพลงใด
พอได้ไหมมัน
ฟาดหน้านวลๆแต่ว่าบ่หยือบ่เปีย
เรารอเขาลืมก็ได้เพลงนี้เพราะมาก
พี่อาจู้
เพราะมันเป็นร้องลูกทุ่งนานแล้ว เลยจำไม่ค่อยได้
เอาลูกทุ่งสักวันก็ได้ ให้น้องทำสมาธิไปนอน
คืนนี้เมื่อปีไกล
ได้ชอบเลยเพลงนี้ อันไอเพลงนั้นมันร้องว่าอะไรมันชื่อเพลงว่าอะไรตะแบกบานแล้วร่วงนะ
ฮะ
คืนนี้เมื่อปีกายเหรอ
เบิกบานแล้ว
เพลงอะไร
เออเอาเพลงนี้แหละเอาคืนนี้เมื่อปีกายนี่แหละ เดี๋ยว
ไปคลิปไป
ไม่พี่ตัดมันอันนี้
ถ่ายแล้ว
เรคคอร์ด
งานวัดปีกลาย มีแฟนเคียงกายเดินเที่ยว นิ้วก้อยเรียวๆมีเธอคล้องเกี่ยวก้อย เดิน แต่ปีนี้มันดูเขินๆไม่มีคู่เดิน เชิญชมเที่ยวงาน ปีนี้ลิเก ดนตรีเขามีคนล้น และภาพยนตร์ มีคนชมอย่างสำราญ เพื่อนสาวๆเขาอารมณ์หวาน ใบหน้าเบิกบานเรามีแฟนเกี่ยวแขนจูจี เศร้า เศร้าแต่เราคนเดียว ขาดคู่เดินเที่ยว เดินเกี่ยวก้อยชมงานนี้ มองเห็นลิเก ร้องจีบกันอยู่จูจี ฉันต้องหลับตาปีคิดถึงคืนนี้เมื่อปีกลาย เคยเคล้าคอกัน ชิงช้าสวรรค์ก็ มี โถค่ำคืนนี้ไม่มีเธอนั่งเคียงกาย ปิด ทองพระดูใจให้หาย ไม่มีเพื่อนชาย เหมือนปีกลายมาร่วมปิดทอง แล้วครับ
ป๊าด ร้องดีแท้
เห็นไหม
เออพี่อยากมีเสียงแบบออกเป็นลูกทุ่งแบบนี้
ถ้ามันมีสมาธิมันไม่ค่อยมีเสียงรบกวนมันก็
บ่มีจั่งใดนกฮ้องอยู่หวูหวูอยู่
พอทำได้ ไม่ถือว่าเป็นเสียงรบกวนมันเป็นเสียงบิ้วได้ด้วย
ไม่มันเป็นเสียงธรรมชาติ
ใช่ไหมเออ
เป็นเอฟเฟกต์พอดีใช่ไหม
ไง
เอฟเฟกต์ที่บิ้วเราได้ด้วย
ร้องดีดี
คุณค่ะ
ปายเคยประกวดรายการไหนไหม
ไมค์ทองคำดันดาราแล้วก็อะไรอะ
ไมค์ทองคำไหนอ่ะ
ร้องเล่นตีหนึ่งสองไมค์ทองคำเด็กแล้วก็ไมค์ทองคำผู้ใหญ่
เด็กเหรอ
ใช่
ปีไหนนี่
โอ้
<laughs>
มันต้องอายุแบบอายุเท่าไหร่ถึงจะไปไมค์ทองคำเด็กได้ แสดงว่าตัวโดนเหรอด้วยนี่
ใช่นานแล้วแล้วก็ไมค์ทองคำผู้ใหญ่
โอ้เก่งเก่ง
ไมค์ทองคำผู้ใหญ่ซีซั่นไหน
จำไม่ได้ไง
เหรอ
เก่งเก่งเก่ง
จำไม่ได้
พี่เห็น เหมารถไปฮอดโคราชสองเที่ยพี่ยังบ่ผ่านเลย
อ๋อ
พี่ไปออดิชั่นอยู่ที่โคราชนะไมค์ทองคำพี่ไม่ผ่าน ไมค์ทองคำ3กับ4นี่แหละถ้าจำไม่ผิด พี่ว่ามันสายลูกทุ่งเนาะ
แต่ว่าดันดารานี่แบบ เด็กมาก
เก่งเก่งเก่ง
เด็กกับโปโลเลยแหละ เด็กแบบเด็กเลยแหละ
อ่ะ ผมยังอยู่ติ่งหูอยู่เลยที่ดูอะ
เอออันนั้น ไม่เราไม่ได้ไปเองนะเขาเชิญเราไป
เอาเหรอ
เขาเห็นคลิปเราไง
คิดมาจากไหน
เฮ้ยตอนนั้นคลิปมันดังนะจำเสียงเลี้ยงพ่ออะ
อ๋อ
ไอคลิป
ที่เสียงแหลมๆอะนะ
ใช่ไอตัวเล็กๆกันนะ
อ๋อ เรารอเขาลืมได้ไหม เพลงประกวดนะเพลงนี้
น้องยังไงนะ
เรารอ เพลงสุนารีอ่ะ เพลงไหมสุนารีอะ
ลืมไปหมดแล้วอ่ะ
เหรอ มันต้องทวนบ้างนะ
ใช่
เปิดฟัง
แต่ว่าถ้าดูเนื้ออะร้องได้ แต่ว่าวันนี้เหมือนหูไม่ค่อยดี
เพลงอันนี้ได้ไหมเพลงป๊อปปี้ได้ไหม ลูกทุ่งอินดี้เนี่ย
เพลงอะไร
คลิปนี้บ่มีหยังหลายครับพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
เพลงอะไรอ่ะเพลงแรกของป๊อปปี้ใช่ไหม
เพลงอะไร ต้องให้สุดใจเหรอ
แม่นต้องฮักให้สุดใจ
เออ ได้ไหม
ความซื่อต้องได้